สิ่งที่สุดยอดนำพาประเทศได้ ไอ ที กับ Biotech ครับ ขอให้แค่ผู้ใหญ่เนี่ยเขาเชื่อมั่นในตัวเรานะ ความท้าทายสูงสุดจริงๆอ่ะมันมันอยู่ที่ผู้ใหญ่ สนับสนุนเราแล้วก็ให้โอกาสเราในการที่ break through นวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็นำมาฉายแววสู่ระดับโลกได้แค่นี้
อืม
ประเทศไทยก็ไปอีกไกลแล้วครับของ Medical Hub และผมบอกได้เลย Biotech Healthcare จะมาพร้อมกับ Medical Hub Medical Hub จะกลายเป็น engine ตัวใหม่ให้กับประเทศไทย
ในพัฒนาการหรือว่านวัตกรรมเนี่ยมันก็ถูก คิดค้นพัฒนามาอย่างยาวนานนะคะเข้าใจว่าตลาดใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่อเมริกานะคะตอนนี้เขาไปไกลแค่ไหนในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะแล้วก็คือถ้าเปรียบเทียบ อเมริกานะคะกับเราที่มี Medeze เป็นผู้นำเนี่ย เทียบกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
จริงๆไม่มีบริษัทไหนเลยที่มีองค์ประกอบของการบริการเหมือนเราที่อเมริกา อเมริกาจริงอยู่งานวิจัยค่อนข้างดีมากเทคโนโลยีสูงสุดเลย ทุกเครื่องมือของเราทุกน้ำยาของเราก็มาจากอเมริกา อเมริกามีเครื่องที่ทันสมัย มีงานวิจัยดี มีทุนสนับสนุนเยอะ มี article basic science ออกมาเยอะมาก มีงานวิจัยที่เอาไปทดสอบในคนเยอะมาก แต่ในเรื่องของ commercial ของเขานี่ปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ว่าบริษัทของอเมริกายังไม่สามารถที่จะออกมาสู่นอกทวีปอเมริกาได้อย่างเงี้ยครับ เพราะเขายังมีการจัดเก็บแค่เลือดจากสายสะดือเท่านั้น หรือการแช่แข็งเนื้อเยื่อจากสายสะดือเท่านั้น เขายังไม่สามารถที่จะมีการทำร้อยเคส แล้วก็มีการ success ร้อยเคสของการเพาะเลี้ยงเซลล์ได้อย่างเงี้ยครับ คนเอเชียเราขยันครับ ผมบอกให้เลย คนเอเชียเราเก่ง ด้วยฝีมือของเราด้วยเก่งอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คนสหรัฐเนี่ยหรือยุโรปเขาเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดีมากกว่า แต่ของเราเน้นฝีมือมากกว่าการสกัดเพาะเลี้ยงเซลล์เราใช้ฝีมือครับศาสตร์และศิลป์ของการเพาะเลี้ยงเซลล์เราจะไม่เคยเกิดภาวะความพลาดของการจัดเก็บเลย วันนี้ปุ๊บถ้าคุณกีตาร์เนี่ยมีการทำงานวิจัยร้อยครั้งหรือสิบครั้งก็ได้แล้ว success หนึ่งครั้งตีพิมพ์ได้เลยครับ success อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเราทำมาสู่ commercial ปุ๊บเนี่ยการเพาะเลี้ยงเซลล์ให้กับบุคคลเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราทำเป็น mass product ปุ๊บเนี่ยก็คือทำให้หมื่นคนแสนคนต้องต้องเพาะเลี้ยงเซลล์ได้ทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราจัดเก็บนั้นเด็กมีโอกาสครั้งเดียวในการจัดเก็บตอนแรกเกิด ถ้าถามว่าเทคโนโลยีที่สหรัฐอเมริกาดีไหมดีมากๆ เราก็ซื้อจากเขามาครับ องค์ความรู้เขาดีไหมดีมากๆ องค์ประกอบของการบริการไม่มากเท่าเรา ของเราเนี่ย holistic global มากกว่าอย่างเงี้ยครับ เรามีครอบคลุมทุกช่วงอายุเพิ่มมากกว่าอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์เราถูกกว่า พนักงานเรา ต้นทุนต่ำกว่าอย่างเงี้ยครับเราจะมี profit ที่มากกว่าอย่างเงี้ยครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยการสื่อสารของคนเอเชียด้วยกันเองอ่ะผมว่าเราเข้ากันได้มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ Medeze จะมีการ expand ไปสู่เอ่อ Southeast Asia ได้ค่อนข้างง่ายและก็ไว ซึ่ง Southeast Asia เราเป็นหนึ่งอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับซึ่งยุโรปหรืออเมริกาไม่เคยกล้าเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าถามว่าเรากล้าเราพร้อมที่จะไปเอเชียไหมไม่มีปัญหา เราพร้อมอยู่แล้วในการที่ไปเปิด Biobank ทุกประเทศที่อยู่ในเอเชีย แต่ถ้าคุณกีตาร์ถามผมว่าเอ้าแล้วหมอสนใจจะไปเปิดอเมริกาไหมหรือหมอสนใจในการไปเปิดยุโรปไหมอย่างเงี้ยครับ ผมบอกได้เลยยาก เพราะจริงๆแล้วณวันนี้สิ่งที่สุดยอดนำพาประเทศได้เนี่ยเป็นแค่เรื่องของ ไอ ที กับ Biotech ครับ
ค่ะ
และ Biotech ทางการแพทย์มันคือสูงสุดของ Biotech อย่างเงี้ยครับผมใช่เขาจะ ไม่มาจัดเก็บสเต็มเซลล์กับวีรพลหรอก ใช่มัน มันเป็น mentality ของคนอเมริกากับคนยุโรปอะว่ายังไงก็ตามเขาจะไม่จัดเก็บกับประเทศที่กำลังพัฒนาหรอก เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับใช่ถึงแม้ว่าเราจะมีการชุบตัวเองเป็นบริษัทที่ใหญ่โตในเอเชียก็ตาม มีศูนย์ Head Office ที่ satellite อยู่ที่ญี่ปุ่น ประเทศพัฒนาแล้ว หรือที่สิงคโปร์อะไรก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ยังจัดเก็บกับคนอเมริกาหรือคนยุโรปอยู่ครับ เวลาอาจจะเปลี่ยนครับ ทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนหลังจาก ยี่สิบ ปี เมื่อ ตะวันออกฝั่งเราเป็นคนนำโลก แล้วฝั่งตะวันตกเป็นคนตาม
น่าสนใจคือเมื่อ
ครับ
ขั้วอำนาจโลกเปลี่ยน
อืม
เมื่อการเวลาเปลี่ยนค่านิยมของคนเปลี่ยนไปด้วยนะคะตลาดเนี่ยมันยังมีโอกาสอีกมากเลยในอนาคต
ใช่ ใช่เลย
แต่ว่าคือจริงๆคือถ้านาทีนี้เนี่ยปักธงในเอเชียก็โตได้อีกมหาศาลแล้วถูกไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องเลย ในชีวิตผมถึงเอเชียเนี่ยผมขอแค่คนออสเตรเลียคุณนิวซีแลนด์ มาจัดเก็บกับ Medeze ผมก็ดีใจแล้วครับณวันนี้คนออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เวลาเขาป่วยเนี่ยเขาบินไปที่อเมริกาในการรักษาเกือบหมดเลยถึงถึงบินยาวยาวกว่าก็ตามเขาก็ยังบินไปหาอเมริกาครับแทนที่จะมาแวะบ้านเรา
ค่ะ แต่เป้าหมายต่อไปของคุณหมอคือตรงนั้น
มัน ใช่ครับผมใช่ครับอืม
ส่วนอย่างสิงคโปร์ล่ะคะเราก็เคยได้ยินว่าสิงคโปร์เนี่ยก็มีเรื่องของการแพทย์ที่ล้ำหน้าเหมือนกันนะคะเขาก็เป็นประเทศที่มีทุนมหาศาลนะคะ headquarter ของธุรกิจใหญ่ๆก็มานะคะเข้าใจว่าเรื่องของ
ครับ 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 อืม
tech เรื่องของ medical เนี่ยก็มาเหมือนกันนะคะสิงคโปร์เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณกีตาร์อาจจะไม่ทราบว่าเรามีบริษัทวิจัยและพัฒนาที่ไทยและก็ถึงสิงคโปร์ด้วย
ค่ะ
สิ่งที่ทำให้เราเติบโตได้ถึงวันนี้คือวิจัยและพัฒนาสิ่งที่ทำเพราะมันเป็นเหมือนมันสมองของบริษัทเลยเรามีบริษัทวิจัยและพัฒนาที่ประเทศไทยเนี่ยเพื่อ optimize product เพิ่ม performance เพิ่ม efficiency และเพิ่มการบริการใหม่
ค่ะ
เซลล์รากผมที่เรากำลังมีการให้บริการใหม่เนี่ยก็มาจาก อาร์ แอนด์ ดี ของคนไทยอย่างเงี้ยครับผมแต่ที่สิงคโปร์เนี่ยแลบของเขาเนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการสังเคราะห์อวัยวะครับทำ artificial organ ซึ่งรัฐบาลสิงคโปร์ให้เราเป็นบริษัท Double A เลยเป็นบริษัทที่เขาสนับสนุนอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยครับจนกระทั่งเมื่อไหร่ก็ตามเราจด patent ที่สิงคโปร์เขาขอเป็น ดี เอ็น เอ ของสิงคโปร์นะไม่ใช่เป็น patent ของคนไทย
ค่ะ
อย่างนั้นแหละครับเขาเขาขออย่างนั้นแต่เราก็เขาก็สนับสนุนเราเต็มที่ ถ้าเราต้องการใช้เครื่องอะไรก็ตามใน เอ็น ยู เอส ในมหาลัยสิงคโปร์สามารถใช้ได้เลยครับแล้วเขาคิดต้นทุนค่อนข้างถูกมากถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ย โอกาสที่เราจะใช้เครื่องมือหรูหราเนี่ยมันค่อนข้างยาก โอกาสที่เราจะใช้เครื่องมือในมหาวิทยาลัยค่อนข้างยากครับ ขอค่อนข้างลำบาก แต่ถ้าเป็นมหาลัยสิงคโปร์ของง่ายมาก ภายในสัปดาห์เดียวเราสามารถเข้าไปและใช้การบริการได้เลย เราจะมีการเปิดบริษัทวิจัยและพัฒนาที่สิงคโปร์ เทคโนโลยีของที่สิงคโปร์เน้น อาร์ แอนด์ ดี เป็นหลัก ยังไม่สามารถนำไปใช้จริงได้ เพราะเคสของเขาต่ำ เคสของเขาน้อย
เราเห็น journey การพัฒนาของทั้ง Medeze นะคะ แล้วก็ อุตสาหกรรม สเต็มเซลล์ในเมืองไทยนะคะ เมื่อเทียบกับการเติบโตในโลกเนี่ยดูมี growth ดูมีพัฒนาการที่ชัดเจนมากนะคะ คือถ้าจะโตไปทั้งอุตสาหกรรมเนี่ย เมื่อสักครู่ที่คุณหมอยกตัวอย่างของสิงคโปร์ก็น่าสนใจนะคะ คือถ้าภาครัฐสนับสนุนด้วยนะคะ มีเชิงนโยบายกฎเกณฑ์กฎหมายเนี่ย เราจะไปได้ไกลมากกว่านี้
ไปกันเยอะๆมาก คนไทยไม่แพ้ใครหรอกครับ คนไทยเขาเก่ง แต่เราแค่ ขาดผู้ใหญ่สนับสนุน ขอให้แค่ผู้ใหญ่เนี่ยเขาเชื่อมั่นในตัวเรานะ ความท้าทายสูงสุดจริงๆอ่ะมันมันอยู่ที่ผู้ใหญ่ ถ้าผู้ใหญ่เชื่อมั่นในตัวเรา เชื่อมั่นสนับสนุนเรา
ค่ะ
แล้วก็ให้โอกาสเราในการที่ break through นวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็นำมาฉายแววสู่ระดับโลกได้
อืม
แค่นี้ประเทศไทยก็ไปอีกไกลแล้วครับของ Medical Hub
ในทางปฏิบัติเนี่ยให้เราไปเป็น The Winner นะคะ ในการเป็น Medical Hub นะคะ หรือว่าเป็นผู้นำในวงการ Biotechnology ของโลกเนี่ย เราจะต้องทำอะไรในเชิงของภาครัฐหรือว่านโยบายคะคุณหมอ ในมุมมองของคุณหมอ
สนับสนุนงานวิจัย เปิดโอกาสนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็สร้างมาตรฐานของต่างๆเหล่านี้ให้ชัดเจน ถ้าเรามีมาตรฐานชัดเจน เรามีเงินทุนสนับสนุนงานวิจัยเสร็จปุ๊บ ยังไงทั้งประเทศก็เติบโตครับ แล้วก็ต้องให้ education ของเด็กรุ่นใหม่ด้วยว่า
ค่ะ
biotech มาแล้ว และ biotech สำคัญ บางคนไปเรียนวิทยาศาสตร์ไม่รู้จบมาแล้วไม่รู้ว่าต้องทำอะไร แต่ถ้าเรามีหลักสูตรอย่างชัดเจนว่าจบไปปุ๊บต้องทำด้านเซลล์อย่างเงี้ยครับ ดังด้าน healthcare biotech ทางด้าน healthcare ผมว่าคนจะมาเรียนอีกเยอะ นักวิทยาศาสตร์สำคัญมากกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยทุนที่เราได้มาเนี่ยเราเราจึงเห็นว่า ประชากรไทยเราเติบโตลดน้อยลง แล้วก็คนเจนใหม่อาจจะมาทางนี้น้อยลง เราจึงจะเน้นเราจะก้าวหน้าเป็น vision ใหม่ของการสร้าง robot เลย เราเชื่อมั่นว่า เอ ไอ จะมาครับ และเราจะกลายเป็น
ค่ะ
Deep Tech ของการ culturing cell ด้วย robot fully automate ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนทั่วโลกจะเข้าใจแล้วว่าประเทศไทยมี
ค่ะ
robotic และแล้วไปไกลทางด้าน biotech แล้ว เพราะถ้าจริงๆ ถ้า demand ไม่เยอะมากพอ ยังไงคุณกีตาร์ไม่สามารถที่จะสร้าง robotic ได้อะครับ ใช่ถ้าเราเป็นแค่แลบเล็กๆ
อืม
แล้วก็ใช้คนก็พอครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราทำเป็นมหาศาลแบบนี้ ในช่วง สิบสี่ ปีผมเพิ่มเซลล์ประมาณ แปดแสน กว่าล้านเซลล์เนี่ยใช่ มันเยอะมากไม่รู้เยอะยังไงเลย ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือตอนเนี้ยถ้าเราเชื่อว่าหลังจากเข้าตลาดหลักทรัพย์ปุ๊บเนี่ยเคสเราจะเยอะอย่างมหาศาลปุ๊บเนี่ยเอ่อเพราะคนจะเชื่อมั่นในตัวเราเพิ่มเพิ่มเพิ่มมากขึ้น คนจะรู้จักเราเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับเอ่อเราต้องมี robot ครับในการคอยจัดการแล้วก็ให้ลูกน้องเราขยับขึ้นมาเป็นนัก analyzer เป็นคนสั่งการ robot ดีกว่าอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้แหละประเทศไทยจึงสามารถปิด middle income group ได้ครับ
คือใส่นวัตกรรมเพิ่มเติมในนวัตกรรมทางการแพทย์เข้าไปอีก
ใช่ครับ
คือใช้ เอ ไอใช้ควอนตัมเข้ามาคือสร้างคนเนี่ยแน่นอนเราต้องสร้างอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าส่วนที่เป็น
ใช่ครับ
งานที่จะต้องใช้การดูแลรักษาแบบแม่นยำรัดกุมเนี่ยเราใช้ระบบ
ใช่ครับ
automation ใช้เอ
ใช่ครับ
ไอ คนไทยจะ ได้ประโยชน์อะไร จากการเติบโตของ Medeze แล้วก็อุตสาหกรรม ไบโอเทคโนโลยีของไทย
ผมคาดว่าถ้าสมมุติว่าคนไทยเนี่ยเราเล็งเห็นแล้วว่า biotech มา และผมบอกได้เลย biotech healthcare จะมาพร้อมกับ medical hub medical hub จะกลายเป็น engine ตัวใหม่ให้กับประเทศไทย ประเทศไทยเราเก่งครับ แต่แค่เรายังขาดการสนับสนุนทางการแพทย์แค่นั้นเองครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลเราเปิดเยอะ ผมว่าดูดีครับ เอกชนเราดูดี เอกชนเราเป็น five star hotel ผมว่าดูดี biotech มาเสริมผมว่าดูดี องค์กรการแพทย์นวดฝังเข็มผมว่าดูดี เราเป็น service มาทั้งประเทศเลยผมว่าดูดี เรามาแน่เกี่ยวกับเรื่องของ medical hub ใช่ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตผมคาดว่าคนไทยจะปิด middle income group ได้ ถ้าเรามีองค์ความรู้ของ biotech สูงขึ้นอย่างเงี้ยครับ เพราะมันเป็น deep tech ใช่เลย เราจะมีองค์ความรู้ค่าเงินเดือนของแต่ละคนจะสูงขึ้นอย่างเงี้ยครับผมใช่ค่าครองชีพของทุกคนจะดีเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ เราจะมีการบริการใหม่ๆ ที่คนต่างๆประเทศเนี่ยจะมาให้บริการการดูแลสุขภาพบ้านเรา ถ้า medical hub เราดีนะ ทุกๆคนในโลกใบนี้ก็อยากจะมาจบชีวิตที่บ้านเราเหมือนกัน
ก็เป็นความหวังของวงการการแพทย์ เป็นความหวังของเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นความหวังของการเติบโตของประเทศด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากๆที่ให้เกียรติมาพูดคุยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs>